เอ้ย อันนี้อะไร อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมในรายการ SveNQ นะครับผมวันนี้เรามาเล่นเล่นเกมที่ที่มีชื่อว่า Roblox นะครับผมใน map ที่มีชื่อว่า Door หลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นยูทูบเบอร์ดังๆนะครับเล่นกันนะครับบังกูทำไมเนี่ย หลายคนนะครับอาจจะเคยเห็นยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับเล่นกันใน map นี้นะครับ map นี้เนี่ยมันจะเป็นให้เราเปิดประตูไปเรื่อยๆแหละนะครับผมก็เคยเล่นแล้วนะครับสังเกตได้จากเนี่ยครับดึงกระโหลกตรงนี้นะ <laughs> นะครับผมไม่รู้เลยเกี่ยวกับข้อมูลในเกมนี้นะครับไม่รู้เลยว่าต้องทำยังไงต่อนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยว่าถ้าผมเล่นเกมนี้เนี่ยเป็นครั้งที่สองเนี่ยหลังจากที่ไม่เล่นนานเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมนะเราจะเล่นโซโล่นะครับผมนะเล่นคนเดียวไปเลยนะครับ เริ่มดีกว่านะฮะเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะคนเดียวนะครับผมผมบอกเลยว่า หลอนแน่นอนนะครับถ้าไม่มีเพื่อนไปนะ <laughs> ไม่ถ้าเล่นเองอ่ะมันหลอนเว้ยแต่ถ้าเล่นแบบว่าหลายๆคนเงี้ยมันก็ยังมีเพื่อนเพื่อนคุยเพื่อนอะไรเล่นนะฮะ เอ่อกด กด E โรงแรมนะฮะ โรงแรม เสียงในเกมนี่คือกระหึ่มเลยนะ นะครับท่านผู้ชม ผมต้องหากุญแจใช่ไหม กด C นะฮะคานนะอืมโอเคตู้ล็อกเกอร์เนี่ยนะครับบางทีมันจะจะเจอเงินนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราจะค้นหาเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อย่าวิ่งเหรอ เอ้ย อะไรอ่ะ <laughs> ตัวอะไรตัวอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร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 ก่อนอะไรก่อน กิ้ง อืมกดรัวๆจะมีใครมาไหม <laughs> กดค้างอ๋อต้องใช้กุญแจโอเคเราหากุญแจแป๊บหนึ่งนะครับ กุญแจตรงไหนวะเนี่ย หรือว่าอยู่ในตรงนี้เปล่า แต่เราหาไม่เจอเปล่ากุญแจ กุญแจกุญแจอยู่ตรงไหนวะกุญแจกุญแจกุญแจเปิดมาสักที่ไม่เคยเจอสักอันเลยเนี่ย อืม เออเออไอ้เหี้ยไงไอ้เหี้ย โอ้โห ไม่เคยเจอแบบนี้อะไรอ่ะอีวิวกุญแจอ๋อเก็บกุญแจผิดเหรอ <laughs> อะไรวะ โอ้โหอันนี้ไม่เคยเจอครับ <laughs> อันนี้ไม่เคยเจอเลยเคยเล่นแหละแต่ว่ามานานแล้วอ่ะมันลืมแล้วอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันใหม่นะครับถือว่ารื้อฟื้น อ่าแต่ผมจำได้แค่ว่าถ้ามีเสียงอะไรเนี่ยให้หลบเข้าตู้นะครับจำได้แค่นั้นนะ แต่ส่วนใหญ่ก็จำไม่ค่อยได้อะ ไอ้กุญแจเมื่อกี้แม่ง ไอ้เหี้ยอ๋อมากุญแจศูนย์ศูนย์สอง <laughs> มันคือเอ้ยไฟแช็กอันนี้อะไร อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ ชิบหายดูเลือดดิเฮ้ยชิบหายละโอ้โห เฮ้ยใครเคาะประตูอะมีคนเคาะประตูครับจ้าจ้า ขอเลือดได้ไหม ไม่มีเลือดแล้วเนี่ย วันนี้ไงศูนย์หนึ่งอะ โอ้โห โอ้โห เอากุญแจศูนย์สองมาเมื่อกี้ ตายห่าเลยนี่ฮะตู้หลบตู้หลบ อุ้ยเสียงอะไร จริงๆเล่นคนเดียวมันก็หลอนนะใครว่าไม่หลอนหลอนมีกล้วยด้วยเหรอ กล้วยจะทำอะไรอะ ทำไรอะกล้วย ทำไร ไม่มีของ เอ้า เอ้า ไอ้ นี่แดกผมหลอกรอบนี้ผมบอกเลยผมบอกเลย เฮ้ยไฟแช็ก หึ หึใครมาเคาะประตูอะ เออฮะศูนย์สามมันห้องนี้เปิดได้ไหมอ่ะ เปิดไม่ได้เหรอโอ้โห ศูนย์สามไป กล้วยเต็มเลย โอ้โห กล้วยเต็มเลย นี่อะไรอ่ะโอเคเงิน อืมเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยหลบแล้วโอ้โหเสียง ผมจำเสียงมันได้ โอ้โห อุ้ย เมื่อกี้ตัวอะไรมันแดกผมวะ ไม่ใช่ไหม โอ้ยไอ้ไอ้เชี่ย อันนี้ห้ามมองไม่ใช่เหรอวะใช่ไหม โอ้โอ้กูจะตายแล้ว แค่นี้ก็จะตายแล้วเมื่อกี้ห้องอะไรอะศูนย์ศูนย์สี่ โอ้ยโอ้ย กูมองไม่ได้เลย ใส่ให้ไวใส่ให้ไว อะไรอีกอะโอ้โห เจอเริ่มเลยเหรอวะดิกูเดินหันหลังนี้ก็ได้วะ โอ้โหเดินหันหลัง โอ้เทียนมาทำไมก่อน โอ้ย โอ้โห เดิน มีเกอ โอ้โหโอ้โหชิบหายแล้ว สาม ศูนย์สามศูนย์สาม โอ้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 เต็มคาราเบลเลย โอ้เต็มคาราเบล เต็มคาราเบลเออไปศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หลบละจ้า <laughs> เหมือนมีเสียง เฮ้ย โอ้โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้โอ้ชิบหายแล้วโอ้ย โอ้โหเออกูแตกอีกแล้วครับพี่น้อง เอ้า ไอ้ไรวะเนี่ย เออในเงินปลอบใจก็ยังดีแหละครับนะ ชมครับ ไปไป แม่โอ้มึงเกิดต่อหน้าเลยเหรอ โอ้ย เอาเรื่องอ่ะพอนะ เอาเรื่องเกิน มองก่อน มองมีไหม อุ้ยอุ้ย อุ้ยอืมอืมอืมสิ่งแปลกปลอม โดนไปไป โอ้โห เฮ้ยต้องหาศูนย์สี่ดิวะ ศูนย์สี่ไหม ศูนย์สี่ดิวะ เออเกือบเป็นศูนย์ห้าแล้ว เออไฟแช็ก สวย ศูนย์หกครับ ศูนย์หก ศูนย์หกอันนี้ประตูไปได้ใช่ไหมฮะ โอเค ไปต่อฮะ นี่อะไรอ่ะ คันโยกเหรอ มีท่อระบายน้ำเหรอ เอ่อท่อระบายน้ำนี่เราต้องทำยังไงเนี่ยทำยังไงเนี่ยสำเนียงอะไรกาญจนบุรีเนี่ย <laughs> เพิ่งเพิ่งเพิ่งไปเมืองกาญมาครับ <laughs> สำเนียงมันจะเนินๆหน่อยนะ ใช่ปะ เอ้าตรงไหนอะวะ ข้างนอกเหรออ๋อประตูนี้เปิด โอเคครับผมศูนย์เจ็ดนะ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด เอ้ย ศูนย์แปดดิ โอ้โห กูแอบแล้วกูแอบแล้ว อุ้ย โอ้ยอะไรกูตาย เฮ้ยชิบหายโอ้โหตาย อะไรวะก็ เรียบร้อยฮะ เป้าหมายผมเนี่ยคือไปถึงประตูเกินสิบให้ได้เกินสิบคือผมเก่งแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ย มาออมนี้งัวจริงแล้ว ผี โดนนี่ผีกูจับมึงทำผัดเผ็ดต้มยำ ไปอย่างเร็วๆโอ้ ไม่แอมกูหรอก <laughs> เด็กน้อย กูเด็กน้อยนี่หว่าเอ่อต้องใช้กุญแจล็อก นะฮะท่านผู้ชม ซึ่งโอ้ยนายซื้อย่านายซื้อ โอเคครับผมไขประตูเลยครับ ศูนย์ห้านะฮะ โอ้โหมืดจัด มืดขนาดนี้เลยเหรอ ปุ๊บ โอ้ โอ้ยอ๋อห้ามแอบนานเหรอ โอเคครับผมรู้ทริคนะฮะ เราหาศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ด อันนี้ศูนย์แปดนะครับ พอเข้าปุ๊บมันจะหายเลยเลขอะต่อไปก็ศูนย์เก้าโอเค โอ้โห ฟาร์มต่อไปฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน เอ่อ ศูนย์สิบ โอ้โอ้ยหืม เฮ้ยไฟแช็กเปิดก่อนดิ เด็กวีนนี่ เด็กวีนเด็กวีนอุ้ย โอ้ยหืมตะลึงตึกอะไรวะเนี่ย เออตะลึงตึกตะลึงตึก โอ้ดันประตูตรงนี้ โอเคโอเค อ้อมไปข้างหลังมันใช่ไหม เอาไปไหนต่อวะ มุดอ้าโอเค ปุ๊บ เอาชึบหืมมา โอ้โหแล้วมืดตึ๊บเลยเฮ้ย เฮ้ย เอ้ยมานี่มึงมึงออกไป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  ลงไปซิ นี่คืออะไรเนี่ย เพิ่มเลือดเหรอ อ่า อะไรวะเนี่ย เอ่อต้องแก้ puzzle เหรอ ต้องแก้ puzzle ด้วย อันนี้ก็วงกลมถูกแล้ว อันนี้ต้องแนวยาวอันนี้มาตรงนี้เหรอ ตรงนี้ อ่าฮะ ไม่น่าใช่อันนี้เนี่ย อันนี้มานี่อ่ะอันนี้ใส่อันนี้ อันนี้มันยังไม่ใช่เหรอ ใส่ตรงนี้ อ่าอันนี้มาใส่ตรงนี้ โอเค โอ้โห นี่ครับไม่ได้แดกผมหรอกนะ บอกเลย สิบสามแล้วเว้ยมาเรามาเกินที่เราวางไว้แล้วครับผมบอกเลย ตอนนี้ผมตายก็ไม่เป็นไรอ่ะ อ่าโอเคสิบสี่ครับผม โอ้ย อุ๊ย โอ้โห หืม มืดตึ๊บเลยมีตายเพราะมืดนี่แหละ อุ้ย ออกไปเหี้ย มืด มืดมาก อุ้ยเปิดถูกด้วยเหรอ สิบเจ็ดเนี่ย แล้วขอไฟแช็กหน่อยไหมมืดมากเลย <laughs> โอ้โห โอ้ยมืดมากครับผม ทุกคนครับ อุ้ยอุ้ยไปออกไป โอ้สิบเก้าครับผม คุณเดินมาแบบมืดๆไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยเหรอ โอ้มีกล้วยมีกล้วย โอเค โอ้โหแล้วมืดมาก คือมืดเลยอะครับ <laughs> ไปไหนต่อวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยไป เฮ้ยไหนวะ เฮ้ย ไป หืม แต่มืดมากอุ้ยไม่แล้วอะไม่อีกแล้วเหรอมาอีกแล้วเหรอฮะ นอกจากไฟผมก็ไม่เห็นอะไรเลย ยี่สิบสองกูเข้าผิดมาได้ไงอ่ะโอ้โห ยี่สิบสอง เฮ้ยไปมึงอย่ามาแตกกูไม่ได้แอมผมหรอก เฮ้ยประตูไหนอะ เก็บเปิดประตูไหนวะ เอิ่มประตูนี้เหรอ โอ้โหลงไปแบบว่า มืดมากเลยครับ มีไฟให้หน่อยสักดวงไหม มืดตึ๊บเลยครับแล้วผมเป็นคนกลัวความมืดมากๆเลยนะฮะ ท่านผู้ชมครับเอ้ยบนไหนวะบนหัวตายตายมึงโดน อีกตัวหนึ่ง มีอีกไหม ต้องมีคันโยกดิวะ ต้องมีคันโยกเหรอ ทางไหนก่อน โอ้ย ไป กลับมาทางเดิมนะครับตอนนี้คือด้วยความที่มันมืดด้วยครับมันมืดแล้วมันทำอะไรยากมากเลยตอนนี้เนี่ย เออไม่ให้คุณลงมาทำไม ให้ลงมาทำไมก่อนมืดขนาดนี้ อ่าคันโยกต้องมีอย่างนี้สิวะ เราขึ้นคันโยกแล้วครับแสดงว่ามันน่าจะไปทางนู้นนะ ไปทางเดิมป่ะน่ะ เอ้ย อืม น่าต้องกลับไปทางเดิมครับ เอ้ยอะไรอยู่ไหนอืม ต้องกลับไปทางเดิม โอ้โหมืดจัดเลยว่ะเฮ้ยสว่างแล้วเว้ย โอ้โห แสงสว่างกลับมาอีกครั้ง ดีใจมากครับเอ้ยนี่ไฟฉายอืมว่าจะไฟฉายไฟแช็กไฟแช็ก ก็ยังโอเคหรอวะ ไฟฉายก็ยังดีอะ มีตัวอะไรมาไม่รู้ โอ้ยตายโอ้โห โอ้โห คือมันต้องรอก่อนที่มันจะมาถึงนะครับโอเค ไม่เป็นไร อย่างอย่างน้อยนะครับเราก็มาไกลที่สุดแล้วนะครับ นะเฮ้ยประตูยี่สิบห้าเลยนะ ผมตั้งเป้าว่าต้องเกินสิบนะครับตอนนี้เรามาถึงยี่สิบห้านะก็ถือว่ามาไกลแล้วนะครับสำหรับผมนะที่ไม่เคยเล่นแบบนี้เคยเล่นแหละแต่มันไม่ได้เล่นแบบถึงประตูยี่สิบห้าขนาดนี้ครับโอเคครับทุกคนครับก็เป็นไงกันบ้างผมสำหรับเกม Roblox นะครับแมปชื่อว่า Doors นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็เล่นให้ดูแล้วนะครับก็เป็นแมปที่ก็สนุกนะครับถ้าเล่นคนเดียวนี่คือมีแอบหลอนๆหน่อยนะมันจะแบบว่าจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับเนื้อกับตัว <laughs> มันจะไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเท่าไหร่นะครับแต่ก็มันนะครับแล้วก็เป็นแมปที่ทุกคนเนี่ยต้องลองเล่นนะครับผมผมบอกเลยว่ามันแน่นอนนะครับถ้าใครมากับเพื่อนเนี่ยผมบอกเลยว่าเล่นกับเพื่อนนี่สนุกมากๆเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย